สวัสดีครับ ปัด หน้าคนสื่อคนมาคุมแท้ แต่ต้องคุมแน่นะ คุมอยู่ดอก
เออพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนช่างให้
แต่ชุดนะแม่เขาเอาชุดผู้บีบอ่ะ
ชุดหลังรถเข้ากับสิบไข่กว่าบอก
เอ็มเบีย อะแดปส์ไหมล่ะ
ใช่
สวัสดี FC นะครับรอบดึก ผมเพิ่ง มาถึงบ้าน ก็เลยมากินหมูกระทะ
โอ้ได้แล้วนี่ ก็ได้มากินหมูกระทะ
วันนี้เป็นไงบ้างฟินแหง ฟินแหงสวัสดี หมูกระทะพี่น้องอุ้ยเตือนเกี่ยวกันจะมือเนี่ย บุฟเฟ่ อยู่หน้าหมู่บ้านครับวันนี้ สวัสดีนะครับ วันนี้ขอกิน หมูกระทะ
กินมันอร่อย
ซีสาวดาวยั่วพี่น้องมาดู พี่น้องพุ่งเมแซมน่ะ สีสาวดาวยั่วนะครับ บินกลับพรุ่งนี้ตอนแรกจะนั่งรถกลับไม่ไหว กลัวแบบว่า ซีเงเก๋ก่อน บวกกับ ได้เคลียร์งานด้วย ที่หมอทาร่าเพราะเราถ่ายแบบเสร็จแล้ว หน้าก็จะบวม อีก2 วัน เพราะตอนแรกอดกั้นมากคลำบางมือเป็นบางมือสลับกันไปมา เพื่อวันนี้ อุ้ย สีเหมือนกันเลยเสื้อ ปีหน้าเจอกันเยอรมันนะครับผม feel แบบไม่หิวข้าวหิวน้ำเลย วันนี้เป็นไงบ้างอัปเดตข่าวสารสิ อัปเดตข่าวสารในพี่น้องป้องไป ปลาหมึกอร่อยไหมค่อยชอบปลาหมึก
ไข่มัน ไข่มันหมด
กดแชร์ให้หน่อยครับ มาเหนียวเร็วมากินนี่ถ่ายแบบเสร็จแล้วตอนแรกผมลดหุ่นมาประมาณ2 อาทิตย์เพราะว่าจะมาถ่ายแบบใช่ไหม ถ่ายโฆษณาฟินแฮง มาเร็วๆหมูเท้าเร็วหอมๆนี่เจียมๆนี่ เจียมๆ หอมเจียมๆอุ้ย ยาดมฟินทั้งวันปะนะ ฟินทั้งวันทั้งคืน สองหนุ่มหล่อมากสองหนุ่มนี้หรอ สองหนุ่มเสื้อเขียวอันนี้เขียวบ้างเดี๋ยวเขียวบ้าง
น้ำตาลหรือเขียวขี้ม้า
เขียวขี้มาหรือเปล่า
มันอยู่ตรงกลาง
เขียวเริ่มแต่เนาะ
เขียวขี้ม้า
เขียวขี่มาแห้งๆไหมแต่ว่ามันมองได้หลายแบบ อ๋อหลายแบบ หมูกระทะครับ
บอสอันนี้ สอดไส้ชีส
ถ้าบอลน้ำแข็งเนี่ยมันจาง มันบ่หอด บ่เอา
มันเป็นน้ำแข็งน้องก้อนเล็กไง
ฉันบอกน้ำแข็ง หน้าหมู่บ้านครับ ฟินแหงดมแล้วชื่นใจตาสว่างจริงๆ บอกแล้วไง
อืม อืม อร่อยใช่ไหมล่ะ
เริ่มมาก ภาวะเขียวนะภาวะเขียวนะ
เดี๋ยวขี้มา
เขียวไปเถอะเนาะ หัวละ เลิศ เนี่ย บ้านหลังใหม่ที่ซื้ออ่ะก็นี่เนี่ยอยู่ตรงไปเนี่ย มันอยู่ระแวกเดียวกันเลย ก็เป็นร้านนี้เหมือนเดิมเวลาไปกินข้าว แต่ว่าเดินมาอาจจะนิดหน่อย
มีเบอร์วิน20 บาท
อ๋อตรงบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ดีขึ้นนะบ้านเราตรงข้ามเป็นพี่ วินหม่อง
แม่เคยเรียกแล้วก็เป็นแม่ไปตัด
กระบางดงฟินแหงขอบคุณนะครับ
จะสั่งเพิ่มจากบุฟเฟ่ต์ แล้วทางใหญ่
ทั้งดมเขาเขาทั้งกินเขาทั้งดมยาดม
ก้อนใหญ่ ทางใหญ่ด้วยครับ ผักคาราโอ
แล้วเราครับอะไรไหมแล้วเราจะบอกครับนั่นเอง
บ่คือให้
แต่กับจักรวาลจ่าว่าอะไรกัน
เมียนค่ะ
ตะปวดตะปวดแต่ว่าบอกครับบอกหรือบอกแล้ว เรื่องแต่หมองสถานการณ์
บอ ขาดตลอด
ขึ้นศาลเด้
ขาดตอนแรกขับอยู่แล้วก็มาขาด
ตอนขึ้นศาลเซมอุ้ยไม่ได้เป็น บ่ได้มาคดีอย่างแต่ว่าบอกได้ว่าแค่ไปศาลบอก
ได้
ตอนขึ้นศาลแซมมี่กับไปขึ้นศาลก็ว่าบีเดีย คือบัลลังก์ แซมมี่ไปเป็นพยานในชั้นศาลในบอสบี มีบอกบัตรขับด้วยเหรอเธอหนึ่ง
ครับตอนแรก วางเลยก่อน ค่ะ
แซมมี่
ครับ
อันบัลเพื่อนอย่างกับผู้พิพากษาเขาเอ่ยอย่างกับผู้
ผู้พิพัฒน์
พิพากษา อยู่ด้านบน แล้วแบบว่า เพื่อนก็ถามว่านี่เนาะคุณแซมมี่เชื่อไหมอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นอันนี้ เพื่อนก็ถามเนาะศาลก็ถาม แต่ว่าแซมมี่น่ะ1 ปีเปิดประสบบอสบี้เปิดประสบการณ์หลายอย่างมาก ขึ้นศาลแม่ก็เพิ่งเคยขึ้นไม่ใช่หรอ
ครั้งแรกในชีวิต
แซมมี่น่ะบอสบี้พาขึ้นศาลครั้งแรกในชีวิตเป็นพยานนะบอสบิ๊ก เป็นพยานปากคำ อย่างดี
บาร์โฮสครั้งแรกจนได้เปิด
บางคนครั้งแรกก็บอสบิ๊กจะพาไปเปิดกระบวนเปิดกระบวนขึ้น
จนได้มาเปิดบาร์โฮส
ก่อนเปิดบาร์โฮสก็
พิซซ่า
ซื้อพิซซ่าแม่กินบนห้องโรงแรมชื่อดังแถวย่านรังสิต บอกก็ตรวจสอบก่อนแม่ใช้งานแม่ทาน ว่าเปิดกล่องหน้าพิซซ่าดูก่อนแม่ทาน แพ้พอแล้วแพ้ราคาแล้ว
ย่างให้บอสมีกิโล แม่เองค่ะต่อไป ได้แล้วค่ะลูกตำรวจ
มีคนบอกว่าผู้ใหญ่บ้านอวดรวย ผู้ใดล่ะพี่น้อง เจ้าก็ตอบมาไปที่ละว่าเพิ่นบ่ได้อวดดอกตาเพิ่นรวยอีหลี เพิ่นรวยอีหลีเพิ่นเฮ็ดงานมื้อละ800 ล้านชั่วโมง เพิ่นบ่ได้อวดรวยเพิ่นรวย แต่ว่าลักษณะครับเขาบ่แม่นก็สิว่าเขาว่าไปทั่วไปที่ไปละเพิ่นบ่ได้อวดรวยเพิ่นรวยอีหลี มันนี่ก็เป็นจางๆว่ะ
เดี๋ยวรออันใหม่มาแล้วรอแป๊บ
บอกขนาด แบบว่ามันไม่ต้องแข็งเนี่ยปกติมันจะแบบ คือนอนดึกกับจ้า ปกติอันนี้เป็นเวลาทำงานของผมครับผมนอนตี 3ตี 4พรุ่งนี้ก็ต้องบินกลับขอนแก่น มือนี่มีตีหน่อยโตเกียวมีไทยVTR มีถ่าย MV พยาบาลฟินแลนด์มีอัดเสียง
teaser MV
แน่นมาก
พรุ่งนี้3คิว ไม่แต่วันก่อนนะทำแฮตทริก วันก่อนเรา5คิว6คิว
อืม
มันกดง่ายไงคนใช้
Shopee ก็ซื้อได้นะครับ ไป
ผ่อนได้ด้วย นาทีกับผ่อนใน
หรอ
TikTok มันเป็นบาท
ผ่อนทำไม
เพิ่นผ่อนยาดมใน TikTok มันสิได้ทีละ
ตอนนี้ฟินแฮงมีขายที่ Shopee TikTok แล้วก็ Facebook พี่น้อง ใครไม่ได้ถือใครไม่มียาดมฟินแฮงถือว่าเชยนะครับรีบๆนะครับ
โอ้โห พี่ตำรวจใจเย็นนะ ซุ่มมุ่นเนี่ยเอาไว้นั่นอีกอะไรเอาดีกว่านี้อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอาแล้วเสื้อมีเวอร์มากแต่เกียบแล้ว
แบบนึงจะมีกินอะไรโย มันไม่สุกแล้วนี่ ใช่เอาลงมาได้เลยลูก
ตอนนี้นั่งกินหมูกระทะ
แล้วเราจะกินยังไงบ้าง
ไปกินเบียร์ไปนั่งดูแลสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้มันเย็น
ฟินแหง ผู้ใหญ่บ้านฟินแหงเด้อชอบเป็นฟินแลนด์เด้อตรงนี้ช่วงนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแหงนะครับ ห้ามเรียกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอิ้นผู้ใหญ่บ้านฟินแห้ง กดยาดมสนานไป ใครกดยาดมนะครับ Shopee ป่ะ เออ Shopee นี่มันมีค่าส่งบ้างไหมเลย
มันแล้วแต่โค้ดบางคนได้ส่งฟรี บางคนซื้อได้5 บาทก็ยังมีเลย
อืม
มันเป็นโค้ดปอยคูปองแล้วแต่ บางช่อง
มือนี่เบิดมือพี่น้อง มือนี่กับเบิดมือมีอย่างแน่มือนี่กลางวันเด็กๆมีการถ่าย VTR เปิดตัวเวที บ่ายมีซ้อมผมมีถ่าย MV กลางคืนมีอะไรวะ อัดเสียงเพลงใหม่เพลงใหม่ผมนะครับเร็วนี้เพลงผัวมือสอง ฝากพี่น้องป้องไป ผัวรับชมรับฟังไอเด้อ ใครอิจฉาก็สร้างเขาปล่อยเขาไปเลย ใครอิจฉาก็สร้างเขาเราไม่เกี่ยวเราทำมาหากินของเราไป สุจริต ทำหน้าที่ของตัวเองไป
คืออยู่ตลาดตัว แย่หอย ไปอาชีพเสริม อย่าง ตลาดนี้บอก
No, I cannot. ถ้าใครดูในส่วนนี้อยู่บอสเหมือนประธานในซีรีส์เลย ประธานในซีรีส์คืออะไรวะ
ซีรีส์จีน
ประธาน
ทางบริษัท
ใครอยากได้ยาดมครับคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ใครอยาก F ยาดมผ่านไลฟ์สด TikTok เอ้ยไปผ่านไลฟ์สดอันเฟซบุ๊ก เดี๋ยวผมจะเปิดระบบดูดให้แบบเบลๆเฮ้ยมันรีบๆใกล้หมดแล้วมันใกล้จะหมดแล้วเหลืออีก2 วันไม่บอกพี่บ่าวบอก ตอนเด้ออย่าลืมเปลี่ยนตอนนะ
ชอบแบบ
ยิ่งรวยยิ่งดังทุกวันนี้
ชอบแบบมีเดียมแรหรือชอบแบบ
กสิบ่อยเขามีเงินในตีหรือเบิ่งเขาเห็นงานมาเท่าไหร่แน่
แหนมๆเลย
ปีหนึ่งเมื่อกี่มาในเดือนหนึ่ง30งาน สิมานั่งจับจ้องพนันพนีรวยบ่รวยอยู่นี่ หาเวลาจับจ้องพนันมาหากินพุทธนาเอ้ย
เออมันแบบตัวเดียว
เอาเวลาเขาเมียนนั่นพนันผู้นี้นั่น ไปตรวจสอบภาษีภาษีนะโอ้ย เขาเห็นงานป่านนี้แล้วเขาออกซื้อป่านนี้แล้ว เขาผิดกฎหมายยังละพ่อเอ้ย เฮ็ดยังเอาก็ไรเคยเบิ่งมาทุกอย่างแหม
เติมเติมดูว่าอร่อยมาก
นี่อร่อยมากบ่ไหวแล้ว ยังงันยังงี้ ยังงี้ยังงัน
ไอปอบอกว่าเข้าไปดูออเดอร์TikTok แล้วนี่สามารถเสียชีวิตได้เลยนะนี่
มัน700โล เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตใครอยากได้ ยาดมตัวนี้ผ่านบ้าน Facebook ผ่าน Facebook คอมเมนต์เข้ามาใครจะรับยาดมตอนนี้ เมนเข้ามาผมให้ไม่เกิน50บ้านอะผมไม่ให้เกินวันนี้ตัวนี้คนดู1,800ผมให้ไม่เกิน50บ้านนะครับ ให้ไม่เกิน50บ้าน ใครอยากได้ยาดมตอนนี้ ที่กำลังโด่งดังตอนนี้อยู่เพราะแล้ว พิมพ์เข้ามาว่าอยากได้ ให้50บ้านพอ50หลังคาเรือน
แต่มันเพิ่งบดมากเลย
โอสวาเนี่ย ก็จริง
ตอนบอกกินแล้วว่าเพิ่งบดมาก
ดูเขาทำมาหากินหน่อยสิ ดูเขาทำงานหน่อยสิปีเดียวเขาได้ขนาดนี้
โอ้โห หลายเวอร์
ไม่ได้นั่งเหงาตอกซอก โนคิวงานนะคะอันนี้คิวงานเขาล้นค่ะ ทั้งงานส่วนตัวทั้งงานวงทั้งงานธุรกิจทั้งงานออนไลน์ทั้งงานโฆษณา
บอสมือถ่าย ทีเซอร์ตอนเช้าถ่าย MV ตอนบ่าย
ตุ้มปีบา มาหาจับจ่องพวกอะไร
แล้วก็อัด
ใครจะรับยาดม
ซ้อมยังใหญ่
ใครจะรับยาดมพิมพ์เข้ามานะครับ ขอหนึ่งคอมเมนต์แล้วผมจะปล่อยรหัสให้50 บ้านพอนะ
แต่แม่สดตอนแม่โทรกลับเลยนะ จะไลฟ์สดอยู่
อย่าเพิ่ง เอาบัญชีขึ้นก่อนปรับบัญชีขึ้นก่อน ก็เหมือนเมื่อวานนี่แหละเมื่อวานก่อนเห็นพี่เจนนี่เขาดราม่านางว่านางถือไอโฟน17สีส้ม ใครเขาถือแน่แล้วเบื้องเขาอ่านทวงไงทองตัวเขากับอะไรสดขายของเบิดมือเบิดขึ้น เขาไปรับไปนอน เจ้ามักไผ่เจ้ากับไปเบิ้ง FC ศิลปินเจ้า ศิลปินเจ้าคิวงานหลายกับไป support ศิลปินเจ้าผู้นา หมองมันสิได้เงินศิลปินเจ้านั่นนะ ไปหาจ้าง ออกเงินกันจ้างศิลปินที่เจ้าชื่นชอบผู้นาแต่วันนี้คิวงานหลายๆ แต่ว่าต้องมาเครียดนะมู ศิลปินเจ้าของกันชื่นชอบหลายกันงานหน่อยๆแหละเพราะงานเขางานหลายก็มีอิจฉาเขา แต่สิก็มีติดสูคนพิมพ์อยากได้เยอะมากผมให้แค่50 บ้านนะครับเพราะว่า จริงๆแล้ววันนี้ก็พูดประกาศแล้วว่า รายได้ตรงนี้จากการขายนี่แบ่งกับเบคคำสิงด้วย ทุกกระปุกเบคคำสิงได้ ทุกกระปุกยาดมฟินแหงเบคคำสิงได้นะครับกำไรแบ่งให้เบคคำสิงเลยเพราะฉะนั้นแล้วใครกดตะกร้าวันนี้ ใครกดตะกร้าวันนี้ใครซื้อวันนี้หรือว่าอุดหนุนวันนี้ ถือว่าอุดหนุนเด็กทั้งสองคนเป็นน้องบิ๊กน้องเบสก็คือถือว่าอุดหนุนทั้งสองคน อุดหนุนช่วยกันสองคน บิ๊กเบสนะครับ โอเคอยากได้เต็มเลย ผมเห็นคอมเมนต์อยากได้ผมให้ไม่เกิน50บ้านเดี๋ยวน้องบาส ปักหมุดให้ วันนี้นะครับ1กระปุกราคา79บาท ถ้าซื้อ1กระปุกมีค่าจัดส่ง ถ้าสั่งซื้อ5กระปุกขึ้นไปส่งฟรี5กระปุกขึ้นไปส่งฟรีเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใครจะรับ1กระปุกนะมีค่าส่งนะ ถ้า5กระปุกขึ้นไปผมส่งให้ฟรี1กระปุก79บาทใครจะรับพิมพ์ยอยักษ์01
โจ
ใครจะรับพิมพ์ยอยักษ์01
มันคือเสียวนี่ใส่นี่แบบก้นแล้วมันก็ละลาย
ใครจะรับ พิมพ์ยอยักษ์01 1กระปุกมีค่าจัดส่ง30บาทแต่ถ้าเกิ
บอ แล้ว
ดอยากได้5กระปุกขึ้นไป พิมพ์ยอยักษ์03 5กระปุก ถ้าเกิด5กระปุกส่งให้ฟรีนะครับพิมพ์ยอยักษ์03 5กระปุกพิมพ์ยอยักษ์03นะถ้าเจ้ากระปุกเดียวยอยักษ์01เอาสองอย่างนี้เลยง่ายๆสองอย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะครับ โอ้ยวันนี้ผมไม่ได้สระนะกลับไปสระผมเลยหนุ่มน้อยหน้าหนุ่มน้อยอาชีพ ใครจะรับ1กระปุกครับ79บาทพิมพ์ยอยักษ์01น้องบาสขึ้นหมุนให้เลย บอปากพักแอปยัง มันจะไม่ขึ้นเท่านี้ทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวจะปักหมุนให้ เดี๋ยวปักหมุนให้ ยอยักษ์01ระบบจะดูดคุณเข้าสู่แชทของเพจค่ายเพจอันผู้ยอดฟินแลนด์หลายอย่างหลายทั้งค่ายทั้งผู้ยอดฟินแลนด์ทั้งส่วนตัวทั้งฟินขับทั้งฟินแห้งทั้งฟินเด่นทั้งฟินอย่างประสาทจะกินหลายบริษัทหลาย ยอยักษ์01ครับ ยอยักษ์01พิมพ์มาเลยยอยักษ์01พิมพ์มาเลยยาสีฟันไม่ใช่นะครับยาดมนะครับ ไม่ยังประกันก็เดินเข้ามา ว่าไง ว่าไง บอสอยู่กรุงเทพ มีอะไรไหม มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อวันเกิดใคร อ๋อ เอาตี ไม่รู้บอสไม่ได้อยู่พรุ่งนี้บอสถึงจะกลับ กินเผื่อนเด้อ พรุ่งนี้มีอีกไหมล่ะ พรุ่งนี้จัดย้อนหลังได้ไหมล่ะ เออเดี๋ยวไปพรุ่งนี้เราไปเด้อกันเด้อ เอาเปิดมา
โจ
ใช่หรอใช่เลย
ที่เสียงที่เนี่ยเขามา
เฮ็ดจังไดฮึ ไม่อยู่ข้อหรอ ใช่ล่ะประกันเอ้ย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันเกิดเพื่อนไปกินข้าวพะนะอยู่กรุงเทพบอยอยู่กรุงเทพ มื้ออื่นเดี๋ยวไปย้อนหลังเด้ออยู่ฟินขับเด้อ
ได้ย้อนหลังเนี่ยนี่มาเราอยู่พี่
อุ้ยบ่าวโทรมาผู้บ่าวโทรสแบบวันเกิด คุณพ่อสวัสดีครับ
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่กรุงเทพพ่ออยู่กรุงเทพ มางานมาถ่ายโฆษณาพ่อมาถ่ายยาดม
โอเค
ยาดมฟินแรงครับผม แม่สวัสดีครับแม่ดีใจด้วยนะลูกคุณแม่ปังมาก ล้ำต่ำมาก จะโทรไปยืมเงินตังค์อยู่นะ โอเคบ๊ายบาย enjoy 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 คือเอามาอีกนี่เอามาอีกนี่เอามาพี่ครับเดี๋ยวเร็ว
มาจากโทมัสสวดมา
ไปชมบอก มึงจะโทษส่วนบอยมากินเขา ต้องมาขึ้น
ยังโจอยู่
บ่ขึ้นบ่ขึ้นมันต้องใส่แอป business มันจะได้พี่บอก แมนเอาทำยังไง เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยอยักษ์01นะครับจะเป็น1กระปุกถ้าเป็น5กระปุกส่งฟรีเป็นยอยักษ์03นะครับ หรือ
มีใครสูงแล้วนี่
มันติดกัน
เป็นฟาวเซตโต
ไปหาผมไม่จะประกันดีกว่า อะไรนะ ต้องทักแชทก่อนเหรอ ถ้าระบบไม่ดูดใครให้ทักแชทก่อน CF เด้อพี่น้องเด้อ ทักแชทก่อน CF นะครับ ยอยักษ์02คือ2กระปุกนะครับ ผมว่า1กระปุกคุ้มกว่าไอ้5กระปุกคุ้มกว่าเพราะมันไม่ได้เสียกับค่าส่งมา1กระปุกไงแต่แล้วแต่คนคิดเนาะแล้วแต่คนว่า